スキルの効果説明聞きたい。スキルの効果説明聞きたい。スキルの効果説明聞きたい。とても聞きたいでしょ。でしょ。とても聞きたいでしょ。すごく聞きたいでしょ。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือ Zold: Out นะครับ เกมแนว Tactical Turn-based SRPG นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยอีเวนต์กิจกรรมกันดีกว่านะครับ ก็ใกล้จะจบหมดแล้วของผม เหลือแค่ตัวโกเลมนะครับ ระดับ Nightmare ทั้ง 4 ธาตุเลยนะครับ ก็จะมีโกเลมไฟนะครับ Nightmare ด่านเลเวล 80 นะครับโกเลมน้ำ Nightmare 80 นะครับ โกเลมสายฟ้าอยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วสายฟ้า 80 นะครับ แล้วก็โกเลมพิษ Nightmare 80 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มลุยจากโกเลมไฟก่อนเลยแล้วกัน โอเค จริงๆแล้วแนะนำว่าควรจะใช้ทีมที่เป็นโจมตีระยะไกลนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าโกเลมตัวเนี้ยมันเวลามันตีมันจะดึงให้เราไปโดนไฟนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวหนึ่งออก มีใครให้ยืมตัวตีไกลๆบ้างเฮ้ยจริงๆเอาชาริตี้มาก็ได้เนี่ย อ่ะชาริตี้เหรอ มายืมหน่อย ขอยืมหน่อย โอเคโอเค ก็ชาริตี้จะมีความสามารถในการ buff กันธาตุเป็น passive ให้กับทีมอยู่แล้วด้วยนะครับ ยิ่งดีเลยคุณชาริตี้เขาหนากว่าอีเลเน่ผมอีกเนี่ย โอเค พร้อมลุย debuff ติดลูกไฟกันหมดเลย
ねえ、次は誰をおもちゃにしようかな。
Burning โอเค ไม่มีปัญหาเราโจมตีด้วยระยะไกลตีดาบระยะไกล
楽しい。
เดี๋ยวนะ ทีเดียวก่อนหรือว่าสองทีดี เอาทีเดียวก่อน
ようやくのお出番？待たせすぎ。
เซิร์ฟ ต่อด้วย ulti
避けれるものなら避けてみなさいよ。行くわよ。はあ。
เซิร์ฟ
ちょっと待って。この装備を使う前に、その仕組みをきちんと理解しておかなければならないわ。
โอเคแล้วก็ ตัวนี้
適当に扱うと大変なことになるかもしれないから、とにかく私の説明をちゃんと聞きなさい。
<laughs> น้องบ่นไม่หยุดเลย มา ulti ไปเลยแล้วกัน
スキルの効果説明聞きたい？
たいでしょ、とても聞きたいでしょ、すごく聞きたいでしょ。じゃあ聞かせてあげよう。
ปึ้งปึ้งปึ้ง โอเคแล้วก็ ผ่านไปก่อน มันดูดเราแล้วนะครับ
神の名のもとに。
นี่แหละเราถึงเหลือเทิร์นเอาไว้เพื่อจะเดินหนี โอเคเดี๋ยวเราจะ เสกโล่ก่อนให้ตัว นู้นแล้วกัน
すべては神のおぼし召しのままに。
แล้วก็ถอ ยสุดกูเราจะไปทางซ้ายแล้วกัน โอเค
よし、
แล้วก็
神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。
ช็อตนี้ ขอตีสักทีหนึ่งก่อน
えい。
อ๋อติดโล่ด้วย อ๋อมีการกายภาพอยู่6ที ไม่มีปัญหาเดินหนีก่อน
もしこれが原因だったら他の問題も説明がつくわ。じゃあ早速私が解説しましょう。あら、またおしゃべりに夢中になったね、
แล้วก็ แชริตี้ ถอย สุดกู แล้วก็เดี๋ยวเราบัฟให้อีเลเน่ไว้ฮิวนะครับ
私ってば。
เร่ง speed ทีหนึ่ง
何かを使う前にきちんと効果を把握しておくこと。これって常識でしょ？
ปึ๊บ
かっこいいところたっぷりと見せつけてあげるわ。
แล้วก็ เอลิโอนอร่าเดี๋ยวยิงให้มอนกระเด็นไปก่อน โป๊ะ ถอยไปหน่อย ไฟมันแรง ไฟมันโหม ระเบิดตัวเองไป
ひれ伏せ、
โอ้โหมีเวทยิงมาอีก
懺悔せよ。
รู้สึกว่ามันจะบัฟกายภาพเป็น7นะ การกายภาพต้องเอาเวทเข้าไปยิงนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะโดนเวทหมู่ แต่เลือดเรายังลดไม่เยอะนะครับ งั้นเดิน โหหลบวงไม่ได้เลย นี่มีตรงนี้ไม่โดน แล้วก็เดี๋ยวฮิวให้ เอเลโอนอร่านิดนึงก่อน เก็บ ulti ไว้ก่อนไว้ฮิว
すべては神のおぼし召しのままに。
โอเค
よし、神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。
แล้วก็ ตอนนี้เราติดไฟหรือเปล่า มีไฟไหม้อยู่ อ๋ออันนี้รถไฟไฟไหม้ไม่มีแล้วนี่ อย่างนี้ต้องชาร์จ ไปครับ ชาร์จจื้อ
長く楽しませてよ、あなた。
ulti ยังไม่หายเกราะยังไม่หายนะยังเหลืออีก4รอบนะครับ เกรดเราเหลือ9ขอตีสักทีก่อน
これでどう？
แล้วก็ถอย อยู่เฉยๆไว้กัน โดนลูกไฟนิดหน่อย เจาะ พอดีเพราะว่าเราส่งเวโรนิก้ามาแทงไว้อยู่แล้วนะครับ
私が手にしているこの本をよく見てください。本の装丁、そしてこの字体、昔の文明ときっと何らかの関係があるのに違いないわ。気をそらすんじゃない。今は私の説明をちゃんと聞きなさい。
ทีนี้ก็ ถอยมารวมกัน แล้วก็เสกให้ตัวเอง
ようやくのお出番？待たせすぎ。
แล้วก็3นัดใส่บอส
待ってました。行くわよ。
อีก2นัด
やっ。
เข้าบอสแล้ว บอสจะได้ตีอีกทีนึงโอเค
神の名のもとに。
เกือบตาย ตรงนี้เดี๋ยวเรา ผ่านไปก่อน
よし、
แล้วเดี๋ยวค่อยฮิว
神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。
จะรอดมาถึงไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เอ้ยมันเข้ามาแล้ว
嘘でしょ。
นิดหน่อย
ひれ伏せ、懺悔せよ。
โอเคตรงนี้โดน3ตัวไม่โดนเชลิตี้ตัวเดียวแต่ไม่เป็นไร
神は託宣を下しました。
ต้องฮิวแล้วล่ะ อ่ะแล้วก็ผ่าน
今回は何のいたずらしよっかな。
แล้วก็ใช้ดาบอันนี้ กันน้ำแข็ง <laughs> เดอะบอสเป็นไฟนะ ตีไปก่อน แล้วก็ถอยออกมา แหมต้องถอยไปด้านนี้แฮะ โอเค
もしこれが原因だったら他の問題も説明がつくわ。
แล้วก
じゃあ早速私が解説しましょう。あら、またおしゃべりに夢中になったね。
็ เชลิตี้ต้องยิงแล้ว
私ってば。
อันตีไป
スキルの効果説明聞きたい？聞きたいでしょ？とても聞きたいでしょ？
โอ้คนนี้แลก property นี่มาเต็มเลยของเชลิตี้
すごく聞きたいでしょ？じゃあ聞かせてあげよう。
ได้จากกิจกรรมโกเลมเนี่ยแหละ พ็อปวงแหวนอักขระโบราณนะครับแล้วก็โกเลมเป็น accessory skin แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ฮิวให้ตัวเองก่อนชลิตี้ ผ่าน
かっこいいところたっぷりと見せつけてあげるわ。
โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรา ต้องถอยออกก่อนฮะ มันแรง <laughs> โดนโกเลมเดี๋ยวแรง แล้วก็ยิงด้วยอันติไปเลย6นัด
避けれるものなら避けてみなさいよ。
สตันไปแล้วครับ
待ってました。
สตันแล้วอย่างนี้ โอ้คงต้องกดผ่านก่อนเพราะว่าเกรดมันไม่เต็มนะ
神の裁決が下りました。
โอเคตัวนี้ถอยมาเหมือนกัน แล้วก็ฮิวหมู่
すべては神のおぼし召しのままに。
ผ่าน
よし、神の名のもとにあなたの足の小指にパスを下そう。
โอเค บัฟเพิ่ม ATK เอ้ยเพิ่มสเต็ง แล้วก็กระโดดฟาดไปทีนึง มีแบบไม่ต้องเดินไหมเนี่ย ไม่มีเลยฮะ งั้นต้องมาทางนี้แหละ
こんなのどうかな。
โอ้ ผ่าน
ちょっと待って。この装備を使う前にその仕組みをきちんと理解しておかなければならないわ。適当に扱うと大変なことになるかもしれないから、とにかく私の説明をちゃんと聞きなさい。
แล้วก็ น้องแชร์ ถอยมากันไว้แล้วก็ buff speed ให้ นี่ละกัน Veronica
何かを使う前にきちんと効果を把握しておくこと。これって常識でしょ？
よし、神の名のもとにあなたの足の小指に罰を下そう。
แล้วก็ Veronica ถอยมา เอาห่างหน่อยแล้วกันแล้วก็ โอ้ไกลไป น่าจะประมาณนี้ ดาบระยะกลาง
どんな反応する？
เอ้ยดึงเข้ามาอีก
おっと、汚れてないよね。
แต่ว่าบอสไม่มี buff อะไรแล้วนะมีเพิ่ม strength นิดหน่อยเลือดเหลือแค่ 6,000 ก็เดี๋ยว เอาธนูนี้ยิงไปก่อน แล้วก็ขยับ ไปทางนี้นิดนึง ใช้เป็น3นัดแล้วกัน เน้นๆ โอเคใกล้จบแล้ว เดี๋ยวบอสจะได้เดินอีกทีหนึ่งก่อนฮะ เอางั้นยิงไปก่อนเผื่อมันตาย โอ้โหวงเวทเลื่อนไปเฉย แทนที่จะโดนทุกคน
神の名のもとに。
ตรงนี้เดี๋ยวเราเร่งเกตได้ ให้ Veronica
すべては神のおぼしめしのままに。
แล้วก็ให้แชริตี้ด้วย
すべては神のおぼしめしのままに。
จะได้ไม่โดนบอสยิงเราเดินหนี
ねえ、次は誰をおもちゃにしようかな。
เอาละ เดินมา พร้อมเพิ่มสเต็ง ดาบระยะกลาง
痛い？
สังหารเรียบร้อย
これも神の導きのおかげ。
อ่ะก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับไอ้เจ้าโกเลมนะครับก็ถ้าเกิดใครมี Charity หรือไม่มีก็ยืมเพื่อนก็ได้นะ มันจะช่วย buff กันไฟได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ หรือจะเล่นเป็นทีมยิงไกลอย่างเดียวก็ได้เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะ น่ากลัวตอนมันอยู่ประชิดแค่นั้นเอง นะครับถ้าอยู่ไกลๆมันก็ง่ายตัวนี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าโกเลมไฟระดับ80โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนละกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ